กำเลยครับสะบัด สะบัดแบบนี้ สะบัดเหวี่ยงให้มันตกชาย นี่ครับ จีบที่4เอามาแบบนี้นี่ครับเอามารวมกัน4จีบ จีบกันให้เข้ากัน เก็บจะได้เรียบร้อย นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้ลุงพลจะมารีวิวเก็บเต็นท์ Vidalido Instant Size L ให้ทุกคนดูครับพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ มาครับ step แรกถอนสมอบกทุกตัวที่เราตอกไว้ครับ2สมอบกก็ถอนง่ายหน่อย3 4 5 6 7 8 9 10ถ้าเราดึงไม่ได้เราดึงตรงเชือกตรงนี้ก็ได้นะครับ10นะครับดึงเชือกขึ้น11นะครับดึงเชือก12 13 ฟึบ14 14ตัวครับสมอบก เสร็จต่อไป ก็ ปลดประตูหน้าต่าง ลงมาครับ ฟึบแล้วก็ ปลดตัวด้านนี้ด้วยนะปลดออกด้วยครับ รูดซิปลง เอาคลิปทั้ง4คลิป ออกด้วยครับนี่ ปลดตัวนี้ โอเค ฟึบ แล้วก็คลิปล็อกทั้ง4ตัวออกด้วยครับ เก็บซิป ปึ๊บ ด้วยนะเพราะว่ามันคนละส่วนกัน <laughs> ปึ๊บ ละส่วนกัน ปึ๊บ คลิปล็อกปึ๊บอันนี้ครับ แยก tarp ออกจากโครงเต็นท์เรียบร้อย ก็ เอานี้ออก นี่คือเก็บ เชือกออกนะครับ เก็บง่ายครับทุกคนคนเดียวก็เก็บได้ สบายๆครับ ถ้าเก็บจริงๆไม่เอาเนียนๆน่ะ ไม่ถึง10นาทีก็เสร็จ ส่วนตอนนี้ก็ รูดลงเก็บหน่อย ตัวนี้ก็ดึงออกตัวบังแดด โอเค หรือออกมาก่อนครับ ฟึบ โอเคเรียบร้อย รูดซิปลงด้วยนะครับ ตอนรูดก็ระวังนิดนึงนะเดี๋ยวซิปมันไปกินเนื้อเต็นท์ครับ นะครับ โอเค จะรูดให้สุดก็ได้หรือไม่สุดก็ได้นะทุกคน เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ดึง tarp ออกจากโครงเต็นท์ เนี่ยครับ เดี๋ยวพลจะเก็บให้ดูนะนี่ พยายามหยิบตรงมุมนี้ แม่ซูมมาเนี่ยครับสี่เหลี่ยมจุดนี้ นะครับดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมาเลยทุกคนดึงออกมาเลยครับนี่ครับ ดึงเสร็จแล้วสะบัดหน่อย สะบัดหน่อยนะครับ แม่ซูมมานิดนึง พลิกเก็บ tarp ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยครับตัวขึงเชือกดึงขึ้นมาเลยครับแขนตึงๆแบบนี้นะ ดึงขึ้นมานะครับแล้วก็สะบัด มันจะมีอยู่4มุมทุกคน เนี่ยครับ เพื่อความเรียบร้อยนี่ แม่ซูมมานี่ครับ เอามือมาประจบจุดนี้นี่ครับอันที่2แล้วก็สะบัด ฟึบนี่ครับ อันที่3มือช่วยหน่อย จีบกันให้เข้ากัน เก็บจะได้เรียบร้อย นะครับทั้งหมดจะมี4จีบ นี่ครับจีบที่4เอามาแบบนี้นี่ครับเอามารวมกัน4จีบ จับปลายเหมือนเดิมนะครับดึงให้ตึงดึงให้ตึง ก็อยู่ตรงทางลมหน่อยครับ เพื่อให้ลมช่วยคลี่ตรงปลายนี่ครับ มันจะออกมาในรูปแบบนี้ นะครับ นี่ มันจะออกมาในรูปแบบนี้นะทุกคน พับเลยครับ1จบก่อน แบบนี้นะครับ อีกจบ อีกทบหนึ่ง นี่ครับผมประมาณนี้ เห็นไหมครับแล้วก็รีดหน่อยปึ๊บ ไม่ยากนะทุกคน ลุงพลจะพับ จุดแหลม1ก่อน1 step นะครับจริงๆพับยังไงก็ได้ครับตามสะดวกเลยแต่แค่ trick ก่อนพับมา จับจีบให้ได้แค่นั้นเองครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลืมเอาเชือก <laughs> เชือกมัดนะครับ คนจะ พับไปอีกอันนึงก็ได้นะครับ แต่ลุงพล ขอมัดแบบนี้แล้วกัน เพราะเอาไปใส่ ตอนใส่ในกระเป๋าเนี่ย มันจะได้ โอเค ตอนใส่ในกระเป๋ามันจะได้ไม่ มันจะได้เป็นส่วนโค้งกับตัวโครงเต็นท์เสร็จแล้วครับ tarp step ต่อไปเก็บโครงครับ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน เก็บโครงไม่ยากครับทุกคน แม่ซูม สีส้มตัวนี้นะ กดปุ๊บแล้วก็ กดลงเลยครับ แม่ซูมออกนิดนึงจะได้เห็นมุมกว้าง นี่ครับ นี่ครับ โอเค ทั้ง4จุดครับ เก็บคนเดียวก็ไม่ยากนะเนี่ยครับดึงมาโอเค อีก4จุด <laughs> จุดสุดท้ายครับกดล็อกบะ นี่ ครับเมื่อเก็บเสร็จจะเป็นลักษณะนี้นะ นี่ครับ step ต่อไปทวนเห็นตรงนี้ไหม พับย้อนศรขึ้นเลยครับ พับย้อนศรขึ้น ปึ๊บแบบนี้นะ พับย้อนศรขึ้นครับ ทั้ง4ตัวพับย้อนศรขึ้นมาเลยครับ นั่นแน่โอ้โห นี่ครับ แล้วก็บิดลงตรงนี้นิดนึงนะครับ คนเดียวก็เก็บง่ายครับ เพราะส่วนมากไปเต็นท์ สาวๆก็จะ นั่งดูเราอยู่แล้ว <laughs> โอเค เนี่ยครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับมันมีทริคนิดนึงนี่ครับแม่มาซูมตรงนี้ ตัวนี้ครับ มันจะอยู่พอดีกับ ตัว ตรงนี้นะ เนี่ยครับพยายามทำให้เข้าล็อก เนี่ยครับ เมื่อเรารวบเสร็จแล้วนะครับ เอามือกำเลยครับ สะบัด สะบัดแบบนี้ สะบัดเหวี่ยงให้มันตกชาย แบบนี้นะครับแล้วก็ วางกับพื้นครับทุกคน วางกับพื้น จะไล่ลมก่อนก็ได้นะ ลุงพลจะรวบตรงนี้จุดตรงนี้ครับถ้ามันเยยเลยไปเนี่ย มันจะใส่ความยาวของซองเต็นท์ลำบาก ลุงพลจะรวบ ให้สั้นที่สุดครับ แล้วก็ ค่อยๆดึงมา แบบนี้นะ ปึ๊บนี่ครับ โอ้ย จะล้ม เนี่ยครับพยายามไล่ลมครับ ไล่ลม แล้วก็พับอีกอันหนึ่ง เนี่ยครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อย มัดเชือกกัน นี่เชือก เชือกจะเป็นแบบหนามเตยนะทุกคน ก็ ตัวนี้นี่ไปหน่อย ใส่เลยครับ ตอนนี้กี่นาทีแล้วแม่8 นาทีแล้วนะก็ถือว่า เวลาไม่ มากเท่าไหร่ นะครับ เห็นไหมครับมันจะเล็กครับ มันจะเล็กแล้วทำให้เราใส่ในซองเนี่ยง่ายนะทุกคน เนี่ยครับ ฟึบ โอเค เนี่ยครับ ถือมันเรียบร้อย มาเดี๋ยวใส่ซองกันครับทุกคน มา ใส่ซอง ฟึบอะไรหล่น ใช่ นี่ครับ นะครับที่ลุงพลบอกว่าตอนพับครับ ให้พับ ให้มันเท่ากับตัวข้อพับโครงเลยครับผมเพราะตอนใส่ในซองครับ มันจะได้พอดีซอง เนี่ยครับ เห็นไหมครับมันจะได้พอดีซอง ง่ายมากเห็นไหมครับถ้าเราพับเกยไปเนี่ยมันจะแน่นและอาจจะทำให้ซอง พังได้ครับผม ส่วนตัวนี้ เนี่ยครับก็ วางโปะไปเลย นี่ โอเค ฟึบ ลุงพลแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับเต็นท์เนี่ย มันค่อนข้างมีความชื้นนะครับ เต็นท์เนี้ยอยู่กับลุงพลมา3 ปีแล้ว กางเสร็จทุกครั้งเนี่ยลุงพลจะเอามาผึ่งแดดก่อนนะครับ และอย่าลืมใส่ซองกันชื้นนี่นะครับซองกันชื้นเนี่ยสำหรับลุงพลนะเหมือนช่วยได้นะครับ ลุงพลใช้มา3 ปีแล้วตัวเคลือบ กันแดดนะครับยังไม่เหนียวเลยครับถือว่าใช้ได้ลุงพลอัดไปประมาณ <laughs> เป็น10 ซองเลยนะในนี้ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม รูดซิป เก็บ เนี่ยครับ ส่วนเต็นท์เมื่อเก็บเสร็จเรียบร้อย ความหนักมันจะอยู่ที่ประมาณ 8-7 โล ก็โอเคครับถือว่า เรียบร้อยครับสำหรับรีวิวเก็บเต็นท์ Vidalido Instant Size L ฝากติดตามช่องพาลูกสาวเที่ยวนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ไปแล้ว